อีเวนต์นี้มันก็จะเป็นอีเวนต์ในธีมอลาดินนะคะ จะมีเข้ามาในวันที่ 15 ที่จะถึงนี้ 15 มีนาคมนะคะ ก็จุดเกิดในอีเวนต์น่ะ ถ้าเราลงอีเวนต์แรกกับอีเวนต์ท้ายเครื่องนะคะ สีส้มกับสีฟ้าเนี่ย
สวัสดีครับ
อันนี้มันจะมีบัตรเกิดให้ถึง2ใบแล้วนะ คือเราลงไปมันได้บัตรเกิดเข้าตัวอยู่แล้ว1ใบใช่ปะ แล้วก็เก็บบัตรเกิดอีก1ใบ ก็จะได้2ชีวิตเลย แล้วก็จะมีอีเวนต์เล็กๆนะคะ ตามจุดต่างๆใน map จุดเล็กจุดน้อยเยอะมาก
Let's go!
แล้วก็จะมีเรือเหาะด้วย ที่มีของ supply เยอะมาก
อันนี้เบต้าเทพหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็น beta อันนี้ก็จะอยู่ในเขาเรียกว่า อะไรไม่รู้
Okay, okay, okay.
All right.
Yeah. วิสาเกมมิ่งเติมเกมทุกคนทุกที่ที่คุณเติมเกม
Like what?
เติมก็จะง่ายก็จะปลอดภัยต่อไปราคาถูกกว่าเติมเอง มีให้พวกคุณเลือกหลากหลายไม่ว่า add ไลน์หรือว่าแค่จะทักเพจเติมเกมในราคาพิเศษวิสาเกมมิ่ง yeah let's go PUBG หรือว่า Valo ไม่ว่าจะ Free Fire หรือว่า ROV เติมถูกเติมง่ายเติมสบายกว่าใครแน่นอนก็ต้องเป็นวิสาเกมมิ่งไอ้ไม่ตอบไวแดชไม่นอนนิ่งคนระบบจบที่เว็บเดียวไม่มีชิงเข้าไปเติมเข้าไปเติมกันที่วิสาเกมมิ่ง yeah กรา
น้ำวนเหรอ <laughs> หรืออะไรวะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย จุดวาร์ปอีเวนต์นะคะผม เข้าสู่ดินแดนของอลาดิน พายุหมุน DBS นี่ไง DBS ของแพทนี้ ที่เขาบอกว่ามัน nerf ลงใช่ป่ะ เดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นกันว่า มันจะ nerf ขนาดไหน
เนิร์ฟจากโคตรโกงเป็นโกงเฉยๆ
เอาดี ปกติมันนัดเดียวจอด ไม่รู้ว่าอันนี้มันจะ
I got supplies.
เปิดได้ยังอ่ะ อันนี้มันต้องรอเวลากี่นาที มีบอกไหมอ่ะ อันนี้มันมีจำนวนผู้เล่นบอกอยู่นะคะ ว่าในแมปมีกี่คนนะ 3 คนตอนนี้ที่เราอยู่
1 นาที
1 นาทีเหรอ มันดูตรงไหนอ่ะ มันมีบอกปะ นี่ไงเปิดแล้ว อ๋อ นี่ไง 1M มันจะมีเวลาบอกอยู่ ว้าว จินนี่ มึงมาต่อยกูอ่ะบ้าเหรอ เอาระเบิดไปกินไหม เฮ้ย เดี๋ยว
ดีครับ
โอ้โหแล้วมันขโมย โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูของกูของกู กูบอกว่าของกูนะ บัตรคืนชีพคูณ1เราได้บัตรคืนชีพ2แล้ว บัตรคืนชีพอยู่ตรงนี้เต็มเลย อ๋อ จะเอาบัตรคืนชีพชีวิตที่2ต้องมากดขอที่อลาดินตรงนี้ จินนี่ ข้าจะลองกดวาร์ปตรงนี้ซิอ่ะ เฮ้ย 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 อะไรอะ ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่มันเกเร ได้เด้ ได้เด้ อุ้ยมันน็อกนั่นน่ะเฮ้ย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 เจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ย sorry มันปาระเบิด มันปาระเบิด อุ้ยเพื่อนขอโทษ sorry sorry sorry
Excellent work. Help!
ไม่ได้ตั้งใจค่ะ อันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะน้องๆหนูๆ
ง่วงนอนแล้วนั้น
ผู้ชราทุกท่านอย่าทำตามนะคะผม <laughs> ไปดีกว่าเราลงไปข้างล่างกันนะครับ แต่ว่าของเกิดมันจะมีเวลาจำกัดอะตรงนี้คืออะไรเขาไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นจุดอีเวนต์เล็กๆนะ ว่าจะลองขี่รถไปดู เอาไม่มีพรม จุดวาร์ปเหรอถ้าสมมติเราขี้เกียจเดิน เราสามารถวาร์ปตรงไหนได้อีก จุดวาร์ปมันมีประโยชน์ยังไงวะ
Marked a location.
โยนระเบิดใส่ในวาร์ปได้
โยนระเบิดใส่ในวาร์ปเฮ้ย อ้าวแล้วหมดแล้ว ไม่มีพรมวิเศษเลยอ่ะ
เราทำบาปเยอะเปล่า
ไม่ครับ ไม่เคยเอ้ยยังไง ผมจะเอาอ่ะ ผมจะเอาพรมวิเศษ เพื่อน กระโดดไปไง เค เค ไปคนเดียวด้วย เค ไม่รอ โอ้ใจร้ายว่ะ
Search for vehicles.
มันไปคนเดียวเลยอ่ะ จริงๆมันนั่งได้สองคนนะเว้ยพรมอ่ะ
Excellent work.
map ไม่โหลดอีกแล้วอ่ะเฮ้ยถ้าเราเปิด map ครั้งหนึ่งมันก็จะเห็นจุดกากบาท อันนี้เขาไม่รู้ว่าไว้ทำอะไรลองขับไปดูจุดกากบาทกัน มันน่าจะเป็นที่หานี้หรือเปล่า หากุญแจเข้าถ้ำอะไรสักอย่างหนึ่ง map ก็ไม่โหลด สวยครับ very good ขอบคุณนะ ทำไมชีวิตผมมันเป็นอย่างนี้ อนาถเนาะ จะรีวิวแมปใหม่ทั้งทีมันกูดูใช้ชีวิตลำบากกว่าชาวบ้านเขาจังเลยวะ
ตืดตือดือ
เนี่ยตืดตืดเฮ้ย ขึ้นมาวันนี้ได้ไงอะจินนี่เอาร ขึ้นมาให้หน่อยดิ เนี่ยเหรอ ถ้ามันซ้อนกันมันจะขยายวงเหรอ อ๋อ โอเค ยิ่งปลายิ่งวงกว้างขึ้น อ๋อ
เดินเข้าวง
เดินเข้าวงมันก็เต้นนะดิ เอ๊ะ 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 นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ไอจุดเล็กๆคือ supply แล้ว red zone มาอยู่ตรงเราอีกอะ เป็นแค่กล่อง supply มี3จุด อ้าว หายไปแล้ว เมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้ว่า มันจะเป็นจุดที่ต้องใช้แผนที่เปิด
สวัสดีครับผม
เป็นจุดลับ น่าจะใช่นะ มันเป็นจุดพิเศษ ที่มันจะมีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ แล้วภายในนั้นอาจจะมีกุญแจ ลึกลับซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ข้าเจอแล้ว นั่นไง จุดที่แผนที่ได้บอกขุมทรัพย์พิเศษ มันอยู่ตรงนี้ จินนี่ ข้าขอ ของวิเศษให้กับข้าได้ไหมเล่า เฮ้ยนี่ไงกุญแจจริงด้วย อีฉลาด รู้ได้ยังไงอะข้าได้แล้ว แล้วหาจุดต่อไป อีกจุดหนึ่ง จุดสุดท้าย จุดนี้ ขอพรมได้ไหมกล่องเนี้ย พรม ตันจินนี่ข้าขอพรมให้กับข้าได้หรือไม่เล่า ขอพรม พรม ไม่มีอ่ะ กุญแจ2อันเลยว่ะ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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  โอ๊ย แล้วบอทแม่งยิงโคตรเจ็บ มันยิง หมดแล้วอ่ะ โอ้ งงอ่ะ วงยังไม่รู้ใช้ยังไงอะ
วางวาร์ปไกลๆสิ
ต้องวางไกลๆเหรอ ฮะ
เสียงไรอะ
อ๋อ มันให้ขุดเหรอ อ๋อเหรอ ฮะ อะไรอ่ะ เฮ้ย อิหยัง โอ้ มีทุกอย่างยกเว้นพรม อยากได้พรม กุญแมี3ดอกแล้วเนี่ยข้าเจอเส้นทางของเรือวิเศษแล้ว ข้าจะไม่ต้องเดินอีกต่อไปแล้วท่านผู้ชม อุ้ยวงจี้วงจี้ตูแล้ว อุ้ยปืนอะไรอ่ะเพื่อนเพื่อนใช้ปืนอะไรยิงอ่ะ ปืนหน้าตาไม่คุ้นเลยเฮ้ยแผ่นหน้ามีปืนใหม่ด้วยเหรอเราไปปล้นปืนที่เพื่อนได้ไหมมันหนึ่งปาระเบิดใส่เพื่อนแล้วก็ขโมยของ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันจะเป็นการเล่นเกมที่ไม่น่ารักนะคะผมเราจะไม่ทำร้ายเพื่อนร่วมเพจ ทำอะไรอะเพื่อน เอ๊ะเอ๊ะเออเอออืมอะฮะเฮ้ยทำไมนักเลงจังวะเอาดิตายตายก็ตายคู่อะมาดิ มาดิ มันหนีไปไหนมันหนี แล้วกูตายคนเดียวด้วย มันจะเป็นการเล่นเกมที่ไม่น่ารักนะคะผมเราจะไม่ทำร้ายเพื่อนร่วมเพจมันหนีไปไหนมันหนีไป
Fall back to safe zone. Excellent work.
อะไรของเธอเนี่ย
Help!
เราขอโทษเพื่อน
Help!
ไปก่อนนะไปก่อน Hello hello sorry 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 help help sorry sorry bro sorry sorry ชุบชุบ help me help me help me เห็นเป็นเสียงผู้หญิงนะมึงใจอ่อนเลยนะ
เป็นลูกไก่ในกำมือเขาไปละ
อุ้ย thank you thank you I love you I love you
Thank you.
I love you
ไลฟ์ถึงเช้าได้ไหมครับ
แหมได้ยินเสียงผู้หญิงด้วยมึงรีบมาชุบเลยเนาะเฮ้ยให้ปืนด้วยเหรอ เฮ้ย อุ้ย ให้ปืนใหม่ด้วยนะให้ปืนใหม่ด้วยนะ อุ้ย thank you thank you แหมต่างชาติต่างชาตินี่ก็น่าเหมาะเหมือนกันนั่นเนี่ย แหมในที่สุดผมก็ได้ปืนใหม่มาแล้วปืนอะไรอะ P90 เวอร์ชันใหม่เหรออุ้ยมันเป็นไงวะเนี่ยลองเล็กยิงดิ นิ่งนิ่งนิ่งมากคนนิ่ง โอ้ย นี่ขนาดยังไม่ได้ตั้งใจโลไม่ได้อะไรเลยเว้ยไม่ดีดเลยอะ ไม่ดีดเลยอะทุกคนดูดิ เว้ยก็ดีดอยู่ แต่ว่ามันจะเป็นแบบแนวดิ่งอะแนวตรงๆอะ ดูดิมันดีดแบบตรงๆอะยังไงก็โดนศัตรูอะ
I got supplies.
อะไรอะมีให้ลูกด้วยเหรอ โอ้ยให้ผม อุ้ย thank you you so cute I love you เอ็กเลยตัดอุ้ย
Marked an airdrop.
ขี่พรมก่อนดีกว่าขี่พรม ขี่พรม สองมาตรฐาน อุ้ย
Marked a location.
นี่ไง ผมได้พรมด้วยเป็นไง ไม่ต้องไปหาครับผมอุ้ยเอาลงไม่ได้ อุ้ยนิ่งทำไมอะ ทำไมนิ่งอะ เอ้า
Form up on me.
อะไรอะ เอ้า อุ้ย โอ้ย ลั่น ไม่โดนด้วยอุ้ยบัก ขี่ไม่ได้
Marked a location.
อ๋อน้ำมันหมดไอ้เชี่ยผมมีน้ำมันหมด ผมไม่ต้องใช้น้ำมันด้วยทุกคนผมไม่สามารถใช้ได้ตลอด ว้าว chicken
We are number one.
ลิล่า อยู่ เก่งมากเลย แต่รู้อะ Bye bye what the fuck what the fuck bye bye what the fuck you.
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna